สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพามาเล่น sniper Ranking Master จุดสามสามแปดที่ได้ปรับค่า stat ความแรงมาใหม่นะครับจากเดิมมันแรงแค่แปดสิบหกตอนนี้แรงถึงหนึ่งร้อยหกสิบห้ากันเลยทีเดียวนะ คือว่าหนึ่งนัดสังหารนะครับ มาดูกัน ไหนหมดคนยังไม่ค่อยเข้านะ รอสักหน่อย เอ้ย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 มา อ้าว ไปไหนละ ตัวนี้ให้ลูกแปดนัดเลยนะครับ อืม ล็อกเป้ายิง
Double kill.
จอดเลย อื
Triple kill.
มจอดจอดหนึ่งนัดสังหารจริงๆนะ เอาไม่โดนเว้ย เฮ้ยเหี้ย
Chain killer.
เหมือนมันจะโดนนะเมื่อกี้เนี่ยทำไมมันไปเป๋แต่แม่งไม่ตายวะ แหลกปะ โอ้ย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 จะโดนลูดหัว โหเล่นสไนกันทั้งทีมเลยวะเนี่ย
Chain killer.
เสียงแม่งหนักแน่นดีวะ โอ้ย
Protection.
โอ้ยแตก เอ็ม สี่ มังกร สู้ยากนะตัวนี้ อืม
Double kill.
เฮ้ย
Triple kill. Chain killer.
ได้วะ
Chain killer.
เอาโดนใครวะเนี่ย ใครแม่งปาควันอีกวะ
Chain killer.
โดนเว้ย มาดิน้อง โอ้ยโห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 อะไรวะเนี่ย โอ้ยเชียร์แท็กตอนนี้เชียร์แท็กก็ได้ปรับความแรงนะ โดนนัดเดียวก็ตายนะ ไอ้เหี้ยเอ้ยแตกเลย ได้วะ ได้วะ
Double kill. Helmet protection.
เฮ้ยโอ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 ้ย โอ้ยแตกเลย เอ็ม สี่ มังกรนี่อันตรายนะ น่ มาดิ มาดิ
Helmet protection.
สัตว์ แม่งยิงกูเจ็บ
Double kill.
ระเบิด โอ้ยระเบิด รีโหลด ไม่โดนวะ
Piercing shot.
เออพีซิงช็อตทะลุสองนะ ไปอันตราย แม่งล็อกเป้า เอาดิหงาย หงายอีกแล้ว จ้าเอ๋ แม่งไม่โผล่มาเลย โผล่แต่ปืนออกมา โถ่เว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อือหือหดหัวไม่ทันเมื่อกี้ หดหัวไม่ทันนะฮะ มันจะมีตัวบนด้วย เอาดิ ไป เหี้ยเอ้ย เก้าสิบ เอ้าไม่ทะลุเหรอวะ น่าจะทะลุสองเมื่อกี้นะ เอ้าไม่ตายวะ เอ้าแม่งไม่โดนวะ ไอ้เหี้ย พี เก้าสิบ อยู่ไหนอีกแล้ว เฮ้ย พี เก้าสิบ เดี๋ยวไม่ได้เลยวะตอนนี้โดนแม่งนำเฉยเลย สัตว์เอ้ยแม่งกระพริบ ตายเอาตายเอาแล้วอ่ะ ผมแพ้แล้วอ่ะ
Double kill. Protection.
ไอ้เหี้ยลูกซอง ยับครับยับ ได้หนึ่ง ไอ้เหี้ย พี เก้าสิบ คมจัดสามดาวของจริงว่ะ เพื่อ พี จี เอ็ม อืม เกิดมาตายเนอะ แม่ เลือดเหลือยี่สิบ เรียบร้อย ทีมผมราบคาบนะ
Chain stopper.
นะ
Double kill. Triple kill.
ระเบิด ปึ๊บล็อกเป้า โอ้โห
Protection. Killer.
หน้าหลุดเอ้าหลบไม่พ้นอีก
Chain stopper.
อืม
Double kill.
เชี่ยระเบิดอะไรเยอะแยะวะ
Double kill. Triple kill.
หงายไปดิสัตว์ แน่เหรอมึงหืมหืม
Headshot.
หืม แพ้แต่มัน เฮ้ยเหี้ย พี จี เอ็ม แม่งยิงรอดออกมาเห็นแล้วแหละเมื่อกี้เนี่ย แต่ว่ายิงไม่โดนนะ คอขาด ข้างบนมีนี่หว่า เฮียพีเก้าศูนย์คมจัดอะ
Chain stopper. Double kill.
เอาได้เฉย เฮีย พี จี เอ็ม
Chain stopper.
แพ้ยับเยินเลยกู โอ้ยแตก แล้วหนึ่ง
Double kill.
หายสอง เฮ้ย เฮ้ยมีโล่อะมีโล่อะ
Triple kill. Helmet protection.
เฮ้ยไม่ทัน ไม่ทันกินว่ะ แพ้ครับ เรียบร้อย
Blue team win.